อาจจะเปิดค่ำๆป่ะ
วัดโพประทับช้าง
นะวัดโพประทับช้างเหมือนกันป่ะ
นี่ก็อยู่แถวๆนี้ละมั้ง ตอนนั้นเราก็ไป
ดินแห้งๆอย่าง
แห้งๆไม่น่าดู
ในรูปอ่ะเนาะ นี่ตามมาตามหาจระเข้เนี่ย <laughs> รู้ว่าจระเข้อยู่นู่น
21แต่ตามมาไม่รู้สึกว่าบาง
ตอนนี้มีเพื่อนมาอีก2ตัว นี่บึงสีไฟจังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นการกลับมาเยี่ยมเยียนนานๆผ่านมาก็ แวะดูการเปลี่ยนแปลงซึ่งรอบนี้ถือว่า เปลี่ยนแปลงสุดยอดมากจากบึงล้างๆมีจระเข้เหงาๆอยู่ตอนนั้น โอ้ตอนนี้เป็นสวนแบบ บึ้มๆพัฒนาอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่10ให้มาพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ เป็นที่สวนสาธารณะมีที่ออกกำลังกายและที่พักผ่อนหย่อนใจเต็มไปหมด ดูแล้วเดี๋ยว สมัยก่อนตรงนี้มันเงียบๆเหงาๆตอนนี้ก็ นี่มี พญาอะไรนะชาละวัน อ๋อ และครอบครัวจระเข้โผล่มานะ ตอนนั้นผมมาครั้งก่อนนี่กม.0ที่นี่ของพิจิตรคือ พญาชาละวันนะเห็นไหมตรงกลางตรงนู้นนะปุ๊บกม.0พิจิตรอยู่ตรงนี้นะฮะ ครั้งก่อนผมมาก็เนี่ยครั้งก่อนเราก็ไปเดินถ่ายรูปแค่ในปากจระเข้เนาะ
แต่ก่อนไม่มีอะไรเลย
ตรงนี้มันเป็นมีแต่โคลนกับอะไรเน่าๆธรรมดา
นี่ก็ปรับ
โอ้ตอนนี้สวยอะถ้าวันลอยกระทงน่าจะสวยมากนะ แม่ลอยกระทงที่นี่โคตรสวยแน่นอนบอกเลย
ปล่อยน้ำเข้ามา เห็นไหม สวยค่ะ
จากที่เวิ้งว้างไม่มีอะไรเลยตอนนี้สวยโคตร
บึงสีไฟพ่อมาดูตอนนั้นโอ้
ไม่มีอะไรเลย เนี่ยทำอย่างนี้มันก็ดูแบบน่ามีอีเวนต์หน่อย
ก็มาเที่ยวไง
จัดลอยกระทงนี่ก็มันแล้วต่อไปถ้ามีถ้า ปั่นไอ้จักรยานน้ำด้วยยิ่งดีนะเนี่ยตรงเนี้ยมันเลย กังหันชัยพัฒนาแล้วก็ระบบโซลาร์เซลล์เข้าช่วย บำบัดน้ำไปในตัวโคตรดี กลายเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ชาวบ้านเขาก็มาให้อาหารปลากัน แล้วก็รอบๆนี้คือวิ่งได้รอบนะครับ มีลู่จักรยานให้วิ่งแล้วก็มี สนามลู่วิ่งให้กับคนธรรมดาเดินเดินเล่นวิ่งได้ เกือบน่าจะเกือบจะรอบบึงเมื่อกี้เห็นเขาวิ่งปั่นๆกันอยู่ คล้ายๆกับทุ่งสร้างขอนแก่นนั่นแหละ ถ้าเทียบกันเนาะ
แต่เขามีศาลาอยู่กลางน้ำ
มีศาลากลางน้ำเดี๋ยวต่อไปก็ถ่ายไปบอกผู้ว่าเอ้ยเอามั่งดิ เอาศาลากลางน้ำไว้ถ่ายรูปงี้มั้งดิ นี่สวยเลยเนี่ย
มาแม่ไปยืนเนาะ
ตรงกลางอ่ะ
ตรงกลาง
อยู่ตรงนี้แหละอ่ะเข้าไปอีกตรงนั้นเดี๋ยวหน้ามืด อาหารมา ดีอ่ะมันมีศาลากลางน้ำเย็นมากๆเลยร่มรื่นแล้วก็เย็นสุดๆเพราะว่ามันมีน้ำล้อมรอบนะโห เยี่ยม ต่อไปผมนะอยากให้มี จักรยานน้ำมาปั่นเล่นในบึงสีไฟนะโอ้โหรับรอง ลอยกระทงนี่โคตรมันอ่ะ มันขาดคำจริงๆเราโง่เองมันมีนะครับจักรยานน้ำ นี่ไง นั่นน่ะมี โอ้ใครฟิตนี่ก็ไปปั่นจักรยานน้ำ 4-5 โมงผมว่าถ้าผมมาต้องเย็นๆนี่โดนแน่นอนอ่ะ เมื่อนี้มันยังบ่ายอยู่ เนี่ยน่าปั่นเล่นมากเลยเพราะมันร่มรื่นมาก อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า นกกระยาง พามหนึ่งสอง โอเค
เดี๋ยวอ่านโครงการนี้หน่อยที่เด็ก
พัฒนาบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรนี่ไง
เออ เดี๋ยวขออ่านแป๊บนึง
แม่ไปอ่านแต่เบอร์หนึ่งนู่นข้างหน้าสุดนะ
เดี๋ยวขออ่านก่อนนะ นี่ไงพัฒนา นี่ไงของเก่า ปูแลน ในสภาพแวดล้อม
5,390 ไร่แม่
พูดง่าย
แต่เราจะไปเดินดูนี่สวนนี่แหละ มาดูดับถ่ายแข่งเรือมากเลยคนน่าจะสวยมาก ถึงแล้ว สนามซ้อม BMX และแข่งจักรยาน BMX ที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับที่จังหวัดพิจิตรอยู่ข้างบึงสีไฟนี่เองนะครับชื่อจะยาวๆหน่อยเดี๋ยวผมอินเสิร์ต ชื่อเขาไว้ให้ทีหลังนะเพราะว่า จำไม่ได้ยาว นี่ฮะ สุดยอดอ่ะ สนามแข่งเคยจัดแข่งมาแล้วนะครับ ระดับอินเตอร์เลยเนี่ยมาดูจุดปล่อยตัวกันก่อน โอ้ นี่เลย มีลู่ปล่อยตัวอย่างเยี่ยม เยี่ยมยอด มีเนินเทโค้งเทโค้งอ่ะ วึบเข้าไปดูอ่ะ นี่มีจุดตีโค้งข้างบนนู่นโอ้โหเล่นสเก็ตก็น่าจะได้อ่ะสเก็ตบอร์ด นี่ครับมีคน ปั่นจักรยานกันอยู่ โอ้มีมอเตอร์ไซค์นำด้วยนะ โอ้โหนี่ครับ พี่เขาสุดฟิตมาก นี่จักรยานสำหรับ พาราลิมปิกมั้งเนี่ย โอ้เยี่ยม จากจุดปล่อยตัว แวบลงไปข้างล่าง ขึ้นไปยูเทิร์นตรงนู้น นะฮะยูเทิร์นข้างหน้านี้ วิ่งจ้ำเนินตึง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  กลับมานี่ ยูเทิร์น นี่ ทำความเร็วยูเทิร์น วกกลับไปนู่นปุ๊บปุ๊บ ก็เป็นโค้งพับเพื่อยูเทิร์น พับทั้งหมด3ทบนะครับ ถึง final เส้นชัยข้างนอก นี่ครับนักกีฬาที่เขามาซ้อมกัน ที่นี่แบบปั่นจริงจังมากอ่ะ แล้วมันโอ้โหวิวโคตรสวยเลย มองจากสนามเข้าไป ไกลๆก็จะมีโอ้โห นู่นน่ะ ปั่นจักรยานกันอยู่ โค้งไปนู่น น่าจะปั่นรอบบึงได้นะผมเดาว่านะเพราะดูจากวิวสนามมันไกลมากๆเลยอ่ะเดี๋ยว จิ้มให้ดูอีกแก๊งหนึ่งกำลังมาเดี๋ยวนะ มาแล้ว โหบางคันนี้คือแบบมีมอเตอร์ไซค์วิ่งนำด้วยคือแบบ วัดความเร็วไม่ให้ speed ตกอ่ะ เอาจริงมากที่นี่ เอ้ยมาน่ะ ใครชอบจักรยานนี่บอกเลยว่าโอ้โหที่นี่มานี่จริงจังมาก <laughs> แจ๋ว ยาวไปนู่นเลย ถ่ายย้อนแสงหน่อยนะครับมันก็จะแบบฟุ้งๆหน่อย
ไม้เนาะ
เออเป็นศพเป็นอะไรตาย
ต้นไม้อยู่เยอะแล้วก็ต้องมาขุด ดินออก3 ปีถึงได้ขุดแล้วก็ทำให้สวย
โอ้โห
นี่ไอ้สามคนที่ยังเห็นที่ยังอยู่ตรงที่ไปตาย
โคตรฟิตอะ ฟิตจริงๆเด็กๆนี่
โน่นจะมีคนนอน ปั่นอยู่หน้าไป
เห็นอยู่เป็นเหมือนปั่นไม่เป็นรถของพวกแก๊งพาราลิมปิกมั้ย
ไปไม่ไหวอ่ะ
พวกแบบพิการขาใช้แขน
แล้วเขามาฝึกแต่เนี่ยเพื่ออะไร
เพื่อให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ ชอบแก๊งนี้จริงเลย ฟิตมาก อันนี้คือแบบฟรีสไตล์ละหมดรอบแล้วโค้ชปล่อยฟรีสไตล์ละ เนี่ยลูกศิษย์เมื่อกี้มาเป็นฝูง
คนสุดท้าย
อันนี้อาจจะเป็นแบบเด็กเด็กเด็กสุดในทีมอะไรเงี้ย
ผู้หญิงที่เป็น
อืม เนี่ยที่เหลือ 3-4 คนนั้นซัด
เดี๋ยวนะสาม
speed up แล้วอ่ะ <laughs> นี่เขาวิ่งกัน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยที่ speed ไม่ตกเลย โคตรฟิตเด็กๆ สุดยอด
เจบัว
ใช่ไหมผมว่า
เฮ้ยนี่มีขาข้างเดียวเลยคนหลังสุดน่ะ
ใช่
ใช่นักกีฬา
นักกีฬาพาราลิมปิก น่าจะเป็นอย่างนั้น ใช่
คนอื่นเขาครบ
โอ้โหแล้วเขาฟิตมากนะแม่ ปั่น60ถึง40คือเมื่อกี้นี่คือดู speed อะ60นิ่ง ๆ เลยอะ
เออเดี๋ยวไปอีกเร็วอีกนิดสิแม่จะดู
แม่จะดูพี่เขาใช่ไหม
เออ แล้วคนอื่นเขาไม่เกี่ยว
มีคนเดียวเนี่ยแหละครับ ที่ขาข้างเดียว
เออเนี่ย
แล้วเขาปั่นยังไงวะ ตอนเวลาชดเชยรอบอะ
เออ
ไม่เจอ
แม่ก็งงตอนแรกเอ๊ะพับขาเหรอไม่ใช่
ใช่
ขาข้างเดียวเห็นไหม
มี
เห็นไหมเขาจะพยายามจะแซงไอ้คนข้างหน้า
เดี๋ยวรอจังหวะพี่เขาเข้ามาก่อน
นี่มาแล้วเนี่ย
นี่ไงขาข้างเดียวจริง เฮ้ยแล้วปีแกปั่นยังไงวะนะงงอ่ะ
ไอ้ขากายไอ้ที่ปั่นเขาจะต้อง
เขาต้องยึดไว้อ่ะ ขาข้างเดียวด้วยอ่ะโหพี่โคตรเก่งเลยปั่นสองข้างก็ยากโคตรละอันนี้
ใบบัวเห็นไหม
อันเนี้ยปั่นข้างเดียวด้วย
เออใบบัวพลิกขึ้นมาเป็นสีเขียวเขียวอ่อน
โอ้พอละ